สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พาทุกท่านมาชมการเตรียมบ่อกุ้งนะครับ ก็จำนวนบ่อเนื้อที่ก็ประมาณ4ไร่นะครับ จะทำความสะอาดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ซ่อมแซมอุปกรณ์ ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ เป็นการเตรียมบ่อครั้งแรกนะครับ ก็เพื่อกำจัดสารอินทรีย์ทั้งหลายในบ่อนะครับ โดยใช้กรดเกลือ ต่อถังก็ประมาณ25 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเวลาเขาเอามาเดี๋ยวจะนำเสนอให้ดูนะครับ สิ่งที่ใช้ในบ่อนี้ก็มีกรดเกลือแล้วก็คลอรีนนะครับ แล้วก็ซันไลต์ที่ใช้จำเป็นนะครับ นู่นลงไปกลางบ่อนะครับ ลากสายไปแล้ว อัตราค่าตอบแทนก็ประมาณไร่ละ 4,000 นะครับ บ่อนี้ก็จำนวนประมาณสัก4ไร่ได้ นี่คือคลอรีนนะครับจำนวนประมาณ40 กิโลนะครับ ถังละประมาณ 1,800 นะครับ และอันนี้ก็คือกรดเกลือนะครับ ประมาณ25 ลิตร ถังละ350นะครับ แล้วก็นี่คือกรดเกลือนะครับ ผสมน้ำ1 ต่อ 1นะครับ แล้วก็จะมาสาดที่ข้างบ่อเอาละครับ เริ่มทำการสาดแล้ว เอาคราบสกปรกออกนะครับโอ้ออกมาเป็นคราบขาวๆเลยกินจะฉุนนะครับ ค่อนข้างจะรุนแรงหน่อย นี่ลาดตามขอบบ่อไปเรื่อยๆนะครับ เอาคราบสกปรกขาวๆขอบบ่อนะครับ ออกให้หมด โอ้โห ควันคุ้งเลย
แรงเลย
กลิ่นแรงนะครับ นี่อุปกรณ์สำคัญนะครับในกระเป๋า ขาดไม่ได้นะครับ อันนี้ <laughs> โหกลิ่นแรงมากนะครับ ออกมาเป็นคราบเลย พอสาดกดเกลือเสร็จก็เอาฝอยขัดนะครับ ขัดด้วยมือนะครับ แล้วก็เอาน้ำฉีด ก็ใช้คนงานทั้งหมดประมาณ7คนนะครับ คาดว่าประมาณ3วันจะเสร็จนะครับ ล้างหมดนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่าง ถอดจานอากาศออกนะครับ เพื่อไปล้าง <coughs> โอ้โห แรงมากครับ นู่น ควันคุ้งเลย ความแรงของกรดเกลือนะครับ โอ้โห ดูนะครับท่านผู้ชม ควันคุ้งเลยแล้วไม่มีอะไรปิดปากปิดจมูกเลยนะครับ อย่าง <coughs> โอ้โห นี่ครับกรดเกลือนะครับ โอ้โห แรงมาก สาดทีควันคุ้งเลย
โฆษณาด้วยเลยเอ้ย วิทย์ ฝากด้วยวิทย์
ขั้นตอนที่ผ่านมาเราใช้ล้างขอบบ่อนะครับ ตอนนี้ก็ใช้น้ำเปล่าล้างนะครับ แล้วก็ขัดอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ มือเปล่ามั่ง เครื่องมือมั่งนะครับ นี่นะครับ เริ่มใช้น้ำฉีดขอบบ่อ แล้วก็ถู แล้วก็ขัดอุปกรณ์ต่างๆ นะครับ ด้วยมือมั่ง ด้วยเครื่องมือมั่งนะครับ ยังเหลือเยอะนะครับ เพิ่งมาได้ไม่พอ 20 เมตรเลย ก็อยู่ประมาณสัก 3 วันนะครับ ในบ่อนี้ทำความสะอาดอุปกรณ์แล้วก็เตรียมบ่อทั้งหมดนะครับ ก็ไว้ติดตามกันต่อไปนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ